คุณผู้ชมคะและในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะที่จะมีการแข่งขันสุนัขใช้งานตามมาตรฐานสากลอย่างเป็นทางการ ซึ่งประเทศไทยจะได้ร่วมแข่งขันกับสุนัขจากยุโรปด้วยค่ะ โดยในส่วนของศูนย์การสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบกเอง ปกติก็จะฝึกสุนัขสำหรับการใช้งานทางทหาร ไม่ว่าจะเป็นการหาวัตถุระเบิด การรักษาความปลอดภัยหรือการต่อสู้ ซึ่งรูปแบบการฝึกก็จะคล้ายกับการฝึกเพื่อการแข่งขันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ส่งสุนัขเข้าร่วมทดสอบในครั้งนี้ด้วยค่ะ รายละเอียดที่น่าสนใจจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานของคุณธมนรัตน์ขันทวินหุค่ะ
ตลอดสัปดาห์นี้กองพันสุนัขทหารได้มีการจัดการแข่งขันสุนัขใช้งานตามมาตรฐานสากลหรือ ไอ จี พี ซึ่งกองทัพบกร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบแปด ธันวาคม โดยการแข่งขันดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะนักกีฬาสร้างองค์ความรู้และส่งเสริมกีฬาการแข่งขันสุนัขใช้งานในประเทศไทยให้แพร่หลายตามมาตรฐานสากลและยังเป็นโอกาสที่จะส่งนักกีฬาของไทยเข้าแข่งขันซึ่งจะถือเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักกีฬาในระดับนานาชาติสำหรับศูนย์การสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบกนั้นปกติจะเป็นหน่วยฝึกสุนัขทหารเพื่อส่งไปปฏิบัติภารกิจทางทหารทั้งการดมหาวัตถุระเบิดการลาดตระเวนป้องกันชายแดนหรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในภัยพิบัติต่างๆขณะเดียวกันได้ฝึกสุนัขเพื่อการแข่งขันควบคู่ไปด้วย
เราก็ ฝึกให้เกิดขีดความสามารถของตัวสุนัขนะครับรวมทั้งกำลังคนด้วยนะครับเพื่อเอาไปสนับสนุนภารกิจกองทัพบกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับการสนับสนุนหน่วยกำลังรบ นะครับแล้วก็เรื่องของการค้นหายาเสพติดแล้วก็การค้นหาวัตถุระเบิดครับอันนี้ก็เป็นส่วนหลักๆที่เราเราเราฝึกอยู่ณปัจจุบันครับในการฝึกกลุ่มพื้นฐานเนี่ยตั้งแต่อายุเล็กๆจนถึงประมาณแปดเดือนปีหนึ่งเนี่ยจะฝึกใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็พอเรื่องของไปเริ่มของการฝึกใช้งานคราวนี้ก็จะแยกแยกรายละเอียดลงไปนะครับก็ลักษณะการฝึกพื้นฐานเนี่ยเหมือนกัน ถ้าเป็นการใช้งานทางทหารเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสนับสนุนการปฏิบัติทางยุทธวิธีอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดเป็นการฝึกทางการใช้งานสุนัขสากลหรือที่เขานำมาแข่งขันเนี่ยอันนี้ก็จะมีการเน้นเรื่องของคะแนนเรื่องรายละเอียดแล้วก็เน้นเรื่องความต้องการในขีดความสามารถของของการใช้งานสุนัขสากลนะครับซึ่งจะ ต้องการทดสอบขีดความสามารถอยู่สาม สามรูปแบบนะครับก็คือเรื่องของการเชื่อฟังคำสั่งการสะกดรอยแล้วก็เรื่องของ protection หรือการรักษาความปลอดภัยอารักขาครับเราก็จะไปเน้นคนละแบบเท่านั้นเองแต่พื้นฐานเนี่ยเหมือนกันนะครับใกล้เคียงกันทั้งหมดเลยในการฝึกปูพื้นฐานสุนัขขึ้นมาครับ
สุนัขที่ศูนย์การสุนัขทหารส่งเข้าร่วมทุกตัวจะต้องผ่านการทดสอบ Companion Dog หมายถึงสุนัขที่เจ้าของจะพาไปไหนมาไหนด้วยได้โดยไม่ก่อปัญหาทั้งต่อเจ้าของและต่อผู้คนที่สัญจรไปมาตลอดจนสามารถนำมาเลี้ยงดูในครอบครัวได้อย่างปลอดภัยโดยการทดสอบ บี เอช เป็นการทดสอบลักษณะนิสัยจิตประสาทและการแสดงออกของสุนัขในสถานการณ์ในสิ่งแวดล้อมที่ต่างกันและการทดสอบครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่ศูนย์การสุนัขทหารได้เข้าร่วมเพื่อหาประสบการณ์นอกจากนั้นยังเป็นการหาพ่อแม่พันธุ์ที่ดีมีมาตรฐานต่อไปด้วย
ตอนนี้เราส่งเข้าทำการทดสอบเนี่ยจำนวนทั้งหมดเจ็ดสุนัขเจ็ดตัวนะครับเพื่อเพื่อทำการทดสอบในครั้งนี้นะครับแล้วก็เป้าเป้าหมายของเราเนี่ยถ้าสุนัขที่สอบผ่านนะครับ จริงๆอีกมุมหนึ่งของการฝึกสุนัขใช้งานสากลเนี่ยนอกจากเอาไปใช้งานได้แล้วก็ได้รับความนิยมในฝั่งยุโรปแล้วเนี่ยอีกมุมหนึ่งของเขาคือการคัดสายพันธุ์นะครับเพื่อไปเป็นพ่อแม่พันธุ์เพราะนั้นเนี่ยในส่วนของศูนย์การทหารเองก็เลยฝึกสุนัขในสองรูปแบบแต่พื้นฐานเดียวกันตามที่เรียนนะครับรูปแบบหนึ่งก็ไปใช้งานอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยเราจะคัดเลือกสายพันธุ์สุนัขที่ได้คะแนนสูงๆในการสอบเนี่ยมันเป็นการยืนยันว่าสุนัขเนี่ยมีคุณลักษณะในตัวเองเนี่ยดีก็คือในเรื่องของการใช้จมูกในการสะกดรอย การกัดที่มีคุณภาพมีความกล้านะครับแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งได้ดีตรงนี้ก็เป็นการยืนยันว่าเขาเนี่ยมี คุณลักษณะที่ดีอยู่ในสายเลือดหรือในพันธุกรรมนะครับเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะผลิตลูกออกมาที่มีคุณภาพสูงเหมาะสมกับการไปฝึกใช้งานในอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะฝึกใช้งานได้มีคุณภาพสูงเช่นเดียวกัน
จากการได้มาร่วมการทดสอบสุนัขใช้งานตามมาตรฐานสากลในครั้งนี้ นับเป็นประสบการณ์ที่สำคัญสำหรับผู้ฝึกสุนัขที่จะได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนทักษะต่างๆจากผู้เข้าร่วมการแข่งขันจากนานาชาติ ให้ผู้ฝึกสุนัขสามารถนำไปฝึกสุนัขใช้งานทางทหาร และสุนัขใช้งานตามมาตรฐานสากลต่อไปได้
ก็ครั้งแรกเลยค่ะตื่นเต้นเพราะว่าเป็นสนามแรกค่ะแล้วก็ รู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะเพราะว่าได้ลงสนามโดยที่เราฝึกฝนมาแล้วก็มาโชว์ความสามารถของตัวเองค่ะคงจะถ่ายทอดความรู้สึกค่ะว่าการที่เราได้ลงสนามระดับนี้เป็นยังไงแล้วก็ นำข้อผิดพลาดตัวเองไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาทักษะการฝึกสุนัขให้ให้ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
และจากการผลักดันกิจกรรมการแข่งขันสุนัขใช้งานตามมาตรฐานสากลที่กองทัพบกได้ร่วมสนับสนุนและการดึงศักยภาพของกำลังพลของศูนย์การสุนัขทหารได้เข้ามาร่วมทดสอบทำให้ได้เพิ่มภูมิประสบการณ์ในระดับสากลและยังได้เพิ่มผลผลิตสุนัขใช้งานทางทหารที่มีคุณภาพในอนาคตต่อไปด้วย
ขอเชิญชมและร่วมเชียร์สุดยอดนักกีฬาระดับโลกจากยุโรป หก ประเทศ ในรายการแข่งขันสุนัขใช้งานตามมาตรฐานสากล ไอ จี พี Thailand Working Dog Championship by Royal Thai Army สองพันยี่สิบสอง ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร่วมกิจกรรมเครื่องเล่นสวนสนุก ชิมช็อปใช้กับโซนร้านค้าและร้านอาหารชื่อดัง สิบถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ ณ กองพันสุนัขทหารและศูนย์การสุนัขทหาร กรมการสัตว์ทหารบก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา